สวัสดีครับพบกับผม Toey นะครับผมโอเควันนี้ผมก็จะมาเล่นเอ่อ Krizzix นะครับในตำแหน่ง Roaming Support นะเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเนาะ เกมนี้ฝั่งตรงข้ามเป็น comp poke นะครับ ถือว่าค่อนข้างดุพอสมควรเนาะ ทำไมคู่กลางยังไม่โผล่แสดงว่ามันไปดักไหนสักที่หนึ่ง ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับผมขอแนะนำร้านเติมเกมร้าน Fuyu เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม rate ราคาสุดคุ้มนะครับผมก็จะเติมบอกทางร้านว่ามาจากช่อง Toey นะครับผมก็จะได้รับสิทธิ์สุ่มวงล้อลดราคานะครับผมแล้วก็รางวัลสูงสุดหนึ่งร้อยสิบคูปองนะครับผมเพียงแค่กดลิงก์ใต้คลิปหรือ add ไลน์ทางร้านไปนะครับผมก็สามารถเติมเกมกันได้แล้วนะครับผมก็ไปเติมกันเยอะๆนะ น้อง Fuyu จัดกิจกรรมฉลองการร่วมมือกันของ ROV นะครับแล้วก็มหาเวทผนึกมารให้ชาว ROV ทุกท่านนะครับผมถ้าใครสนใจเข้าร่วมกิจกรรมนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมรายละเอียดก็อยู่ในใต้คลิปเลยนะครับผมของรางวัลก็จะเป็นเอ่อโมเดลนะครับผมตัวละครมหาเวทผนึกมารนะครับ ถ้าใครสนใจก็รีบไปเข้าร่วมกันเยอะๆนะครับก่อนหมดเขตนะครับผม โอเคมาละ โอเคนะคอร์สจบบนนะเนี่ย เดี๋ยวเรารีบเคลียร์ รีบเคลียร์เลย เดี๋ยวรอรอรอเวลนิดหนึ่ง กิลเดอร์อยู่ข้างล่างเหรอ รอรอรอ เดี๋ยวผมเคลียร์เคลียร์กลางแล้วค่อยลงอันนี้กันแหละค่อยลงล่าง มามามาโหกิลเดอร์เปรี้ยวจัดเลยนะเพื่อนๆอ้าวแล้วไอ้มันไปไหนอะ เราไม่ตายด้วย โหไม่มา เอาได้นะเนี่ยผมว่า ผมเสียใจกับลิเลียมากไม่ลงข้างล่างนะไม่งั้นได้สองคิว เอาใหม่เลยเสียดายจัด อันนี้เสียดายจริงนะโถแม่งลิเลียแบบไปรับฟอร์เรนนะเสียดายมาก แล้วช็อตนี้นาคอสเจ็บจัด โอเคได้มาตัวหนึ่ง มีใครช่วยผมได้ไหม ไปดีกว่า โอเคได้ไวโอมาอยู่นะ ถ้าเมจเดินตามผมนะ ผมบอกเลย ยังไงข้างล่างก็ได้สองคิว อย่างว่าเราจะไปช่วยฟอร์เรนนะ ฟอร์เรนมันไหวอยู่แล้วนะ ถ้า แต่ว่าจะไม่รู้จะไหวปะเนี่ย อุ๊ย ฟิกออกจังหวะนี้ยังไง มันไหวอยู่แล้วนะ ถ้ามันแบบลำช่ำๆอ่ะ ถ้ามันรับเลนเป็นอะไรเงี้ย กิลเดอร์ก็แม่งอยู่แต่ข้างล่างนะ เรียบร้อยแห้ง จอดนี้คอมโบผิดนะ ลิเลน่า เอ่อ เอานาคอนไม่ตายเลยนะครับ แต่เราน่าจะได้ อ็อบเจกต์ข้างบนอยู่ ถอยก่อนก็ได้นะ ผมรีรีแป๊บหนึ่ง ตอนนี้ผมยังไม่ได้ออกรองเท้าแล้วก็เลยแบบจังหวะเข้าทำก็เลยไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ เฮ้ย เสียดายนาคอสว่ะไอช็อตนั้นหน้าที่ผมรวบได้ แม่งมันสไลด์หมดแล้วเพื่อนๆ โอ้มันน่าได้น่าโดนจัดๆเลยนะ โอเค บนไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะ เล่นเล่นข้างล่างรัวๆเลยก็ได้นะ ตอนนี้คลิปหมดละ โอเค อันติไปแล้วนะ ก็ถอยก่อน ไปดีกว่า เอลสูงอยู่ล่างอยู่เลยไปดีกว่า เออเอาซานิป่าทำเกมช้านิดนึงนะครับ แล้วต้องค่อยๆเล่นก่อน บอกตรงๆว่าไงผมก็รับรับไอ้นี่ไม่ได้นะ รับล่างไม่ทันหรอก ถึงไปทันก็เคลียร์ไม่ได้นะ เมื่อกี้รวบสองครับ ลิเลียตันไม่โดน ตามไม่โดนด้วย คือถ้าแก้ตันกับโป๊กโดนนะ ยังไงก็ตาย ตายหมดเลยสองตัวนั้นอะ สบายสบายเนาะ แต่น้อยก็ได้มังกรมา จังหวะเข้าทำผมค่อนข้างโหดนะ แต่ว่านั่นแหละ ตามไม่ค่อยทันกัน ก็ไม่เป็นไร ผมได้รองเท้าก็ค่อนข้างดีขึ้น ตาย เฮ้ย เหมือนจะมานะ ไม่ยอมมาวะ กิลเดอร์มานี่ โห แล้วไวโอแม่งแรงจัดเพื่อนๆ สวยอยู่ สวยอยู่ แล้วซานิกเข้าครับ หวังจะเอาต่อ แต่ลืมไปเราหมดแล้ว เอาจริงถ้าเมดทันนะ ตั้งแต่ช่วงล่างแล้ว โอ้โห เมดไม่ได้ตามผม ไม่ค่อยได้โฟกัสเล่นกับผมเลย เสียดายมาก อุตส่าห์เอาตัวมาคอมโบด้วย เหงาเหงาใจเลย แล้วข้างบนเหมือนจะมีประเด็น นาคอสรอดนะ ตลอดแหละ นาคอสรอดตลอดแหละ แล้วเหลือติ่งเดียวนะเมื่อกี้นาคอส โอ้โห แม่งมุดหนีไปละ แต่น่าจะได้กลางอยู่หรือเปล่า ไปโฟกัส โฟกัสป้อม โฟกัสป้อม เอาโดนอยู่ สวย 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 กลับบ้านนิดนึงนะ บน บน นาคอสอยู่ กลางสาม รอดาร์กก่อนก็ได้ เฮลสูตร เอากลางไป มาดักได้นะครับ มาน่าจะมีคนมารับบน ไวโอคนเดียว รอ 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 เขาเขาเลย เอ้ย เอาเลย ตีเลย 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 เอ้า ทำไมเอลสูไม่มา ทำไมเพื่อนไม่มาช่วยตีอ่ะ เอลสูไม่ค่อยมาช่วยตีนะเมื่อกี้นี้ ช่างแม่งมันก่อนตอนนี้ ผมว่าผมต้องไปจากตรงนี้แล้วดูทรงละ ใจไม่ค่อยดีเลยนะ สองตัว นาคอสอยู่บน โอ้โหแล้วรวบสองสยองกึ่มเลยจังหวะนี้ผมฟิกออกละ โอ้โหเรียบร้อย ไม่มีใครมาดักกับผมเลยนะครับลิเลียชอบไปเล่นคนเดียว ช็อตทำสวยๆไม่มีใครอยู่สักคนหนึ่ง เนี่ยจะเล่นกับลิเลียไม่ได้เล่นสักทีเนาะสองสามช็อตเลยนะ ตั้งแต่ต้นเกมแล้วไม่ตามผมเลยนะครับ อุตส่าห์เล่นให้ตั้งหลายช็อต สวยอยู่สวยอยู่ ฟอร์เรนระวังตายแล้วนะ ก็เดี๋ยวรอรอล้างก่อนก็ได้นะครับ ขอเดี๋ยวผมรอลิเลียมาเล่นกับผมให้นะ ถ้าเป็นทีมไฟต้องลิเลียกับผมละเดี๋ยวให้เอลสูกับซานิเขาเก็บงานให้แต่ฟอร์เรนมาเล่นคนเดียวได้อยู่แล้วไง เดี๋ยวเพิ่งโผล่ก็ได้นะผมว่า รอดักนิดนึง ต่อก่อนนะจังหวะนี้เล่นพลาดนะครับรอก่อนค่อยๆเล่น ข้างล่างมีตัว ดันมา ไปก่อนดีกว่า เมดไม่มาเดินกับผมนะ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร หลายรอบเลยนะ ใครเมลิเลน่าก็ฝากบอกด้วยนะครับ จริงๆน่าจะมาเดินใกล้ๆผมเนี่ย มาดักกับผมเนี่ย สบาย โอ้โห แล้วแม่งก็ประเด็นคือแม่งก็ยังรอดนะนาคอส เลือดอยู่ เลือดอยู่ก็ติ่งหนึ่ง เกมนี้ซานิสก็ฆ่าเสร็จก็แกก็ตายเลยนะ ในจังหวะนี้ยังไงแล้วจะโดนหรือเปล่า โอ้ยโดนวะ โอ้ยระหว่างเทรดกับชาร์ลอตแล้วก็ได้ด้วยนะครับ ได้ได้ได้ เดี๋ยวเคลียร์นิดนึง โอเค สวย โอ้โห นาคอสเอาไม่ตายนะ อ้าว เรียบร้อย อ่ะ ฝั่งตรงข้ามพลาด อ่ะ แล้ว แล้วฟิกด้วย อย่างนี้ก็หาดิ หาตัวเลย อ้าว ล้างแล้ว ไปเลย ไปเลย ไล่กิลเดอร์ให้นะ จริงๆต้องไปแล้วนะครับ ไอ วาย โอ หายด้วยนะ โอเค ได้ดาร์กนะ ก็เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอเพื่อนเล่นกับเรา ดัก ดัก ดักไปก่อนนะ เอลสูก็แอบไปก่อน ผมกันเอลสูไม่ได้หรอก แต่เอลสูมันก็ยังยืนได้อยู่นะครับ แต่เมจจะดีอยากให้แบบเมจมาเล่นกับผมนะ เนี่ยอยากให้มาดักกับผมเนี่ยตอนเนี้ย มันไม่มีล้างแล้วด้วยนะครับ กลับก่อนดีกว่า รีแป๊บ รีแป๊บ รวบสอง ทำทรงกลับนะ แล้วจะเจอผมสวน ทำทรงกลับแล้วเจอผมสวนเข้าไป เป็นไงล่ะ ทำทรงกลับแล้วเจอผมสวน นาคอสหาย เอาเฮ้ย เอลสู เอลสู เอ้ย ดีๆ เพื่อน ดีๆ โอเคนาคอสหายเลย จบได้แล้วไหมเนี่ย เรียบร้อย ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับกบนะ โหนี่ขนาดลิเลน่ากับผมเล่นไม่ไม่เข้ากันเลยนะ ไม่ยังยังชนะนะครับสามสามสี่ช็อตแล้วนะห้าช็อตแล้วมั้งเนี่ย ช็อตผมรวบแล้วลิเลน่าไม่อยู่นะครับเสียดายจัดเลยน่าจะมาดักกับผมเนาะ แต่แกเดินไปไหนก็ไม่รู้ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับเอ่อ Krizzix นะครับ ก็เป็นไปได้ด้วยดีนะเกมนี้ ก็ถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย